กลับมาพบกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะกับผลิตภัณฑ์สุดยอดที่เราโปรยไปเมื่อช่วงที่แล้ว
ใช่ค่ะ และในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมก็จะได้รู้แล้วล่ะค่ะว่าสบู่ Grace Aura White Soap ทำไมถึงคนนิยมใช้กันนะทั้งคนที่มีผิวแพ้ง่าย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีผิวบอบบางก็ใช้ดี เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมหาคำตอบกันค่ะนีน่าค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณชลีทิพย์ทิพย์เนตรประธานกรรมการบริษัท Guest Official Thailand ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เชิญค่ะ
โอ้โหวันนี้มาออกร้านกับเราต้องขอต้อนรับคุณเกรซด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณเกรซคะก่อนอื่นเลยค่ะอื้อหือแพ็กเกจน่ารักมากเลย เชื่อว่าคุณผู้ช่มเนี่ยรวมถึงคุณแม่ที่กำลังตั้งน้องอยู่เนี่ยนะคะ
ใช อ่าฮะ
อยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าสบู่ Grace Aura White Soap ของคุณเกรซเนี่ยนะคะ มีความอ่อนโยนพิเศษยังไงกว่าสบู่ทั่วไปคะ
คือเอ่อสบู่ของเราเนี่ยนะคะคือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยและที่ที่ที่น้องเน้นว่าเอ่อคนท้องก็ใช้ได้เพราะว่าเราไม่มีส่วนผสมของวิตามิน เอ ซึ่งคนท้องสามารถใช้ได้เลยอะค่ะแล้วก็เด็กก็ใช้ได้ด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นสารสกัดธรรมชาติจะเน้นสเต็มเซลล์แอปเปิลแล้วก็เอ่อแตงกวาค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าเหมือน
สเต็มเซลล์นี่ก็คือเซลล์ที่มีคุณภาพสุดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นสารสกัดทั่วไปอาจจะแบบใช้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็นสเต็มเซลล์เนี่ยก็เหมือนเป็นเซลล์ตั้งต้นของสารสกัดจากแอปเปิลเลย
ใช่ ใช่แบบนั้นเลยค่ะ
ค่ะ นี่แคนดี้มีข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับแอปเปิลนะคะเขาบอกว่าส่วนมากเนี่ยที่ใช้เป็นส่วนผสมในการดูแลผิว เพราะว่าจะทำให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่นขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ นอกจากนี้เหมือนเมื่อสักครู่ที่คุณเกตบอกว่าไม่มีวิตามิน A ใช่ไหมคะ แต่มีวิตามิน B แล้วก็ บี ห้า แล้วก็ บี เก้า ช่วยต่อสู้กับการระคายเคืองของผิวที่สำคัญรักษาสิวได้ด้วย
อือฮึ อ่าฮะ
ค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของแตงกวาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีข้อดียังไงบ้างคะ
แตงกวานี่เอ่ออย่างที่เรารู้นะคะเอ่อมันทำให้ผิวชุ่มชื่นมากขึ้นอย่างเช่นคนสมัยโบราณเนี่ยค่ะเขาก็จะใช้ขูดแล้วก็มาโปะที่ตามใบหน้าอาจ
ค่ะ พอกหน้าไว้
พอกหน้าไว้ก็จะช่วยเอ่อและอีกอย่างหนึ่งก็จะช่วยลดริ้วรอยเอ่อจุดด่างดำที่บนใบหน้าได้ด้วยเราก็เอามา
อืม
mix มาใช้กับผิวก็ทำให้ผิวรู้สึกชุ่มชื่นขึ้น
ค่ะโอ้ที่สำคัญนี่คนผิวมันก็ใช้ได้ด้วยสีหัวดำก็คือเอ่อเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่กำลังจะมีฮอร์โมนสูง
ฮอร์โมนเปลี่ยนใช่ค่ะ
อืมสิวขึ้นเยอะก็สามารถใช้ได้เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้คือเอ่อที่เราพูดถึงก็เป็นสบู่ที่เป็นสบู่ตัวบางคือบางคนเนี่ยเริ่มจะมีรอยริ้วรอยอ่าเขาเรียกอะไรอะคะรอยที่เป็นคนทนท้องจะแตกลายอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็ช่วยได้ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าคนท้องเนี่ยเหมือนพอท้องขยายใช่ไหมคะ
อือฮึ
ท้องก็จะแตกลาย
ที่เขาบอกว่าหน้าท้องลาย
ใช่ใช่
อื
<laughs> พี่ก็มีน้องแล้วเรียบร้อย
ม อุ๊ยจริงเหรอคะ
จริงเหรอคะ คุณแม่ยังสาวอยู่
<laughs> เจ็ด
ค่ะ
เลย
เจ็ดขวบแล้วค่ะพี่สามสิบสี่แล้วนะคะ
โอ้โฮ
โอ้
นี่แสดงว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่อายุแบบใกล้ๆกับพี่เกรซแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาดูสาวจังเลย ลองเปลี่ยนมาใช้สบู่เกรซดูนะคะรับรองว่าคุณจะได้สาวเหมือนเจ้าของผลิตภัณฑ์ในวันนี้แน่นอน
อือฮึ <chuckles>
นี่ค่ะ เพราะถ้าเป็นนีน่านะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นถ้าเกิดมีคนแม่ อยากอายุ สามสิบสี่ ได้ขนาดนี้นะ จะดีมากเลยนะคะเนี่ยเพราะเราต้อง
<chuckles>
ค่ะ
ดูแลผิวพรรณของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ อือฮึ
ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องของคนท้องแล้วค่ะ สำหรับผู้ที่แพ้ง่ายเนี่ยก็ต้องใช้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช้ได้ คือ เอ่อ เอาง่ายๆ เด็กใช้ได้อะค่ะ ลูกชาย เจ็ด ขวบใช้ประจำเลย
ค่ะ อืม
ก็คือ แล้วก็ลูกของลูกค้าบางคนก็ขวบ สอง ขวบก็ใช้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเด็กยังใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นผิวแพ้ง่ายก็น่าจะใช้ได้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้หนึ่งก้อนค่ะ
อือฮึ
ใช้ได้นานเท่าไหร่คะ
โอ้โฮ มวลเราแน่นมากเลยนะคะ ประมาณเดือน เดือนกว่าเลยอะค่ะ แล้วก็คือพอใช้ไปเราจะไม่มีแบบเป็นน้ำเยิ้มๆที่
ที่มันจะชอบละลาย
อาใช่ไม่มีค่ะ เพราะว่ามวลสารเราแน่นมาก เพราะเราใช้วัตถุดิบที่ ที่มีคุณภาพราคาสูงใช่ใช่ค่ะ
จากธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ พี่เกรซคะอันนี้นะคะแคนดี้สงสัยนะคะว่าตามปกติแล้วเหมือนสบู่ที่เราใช้ตามในห้องน้ำใช่ไหมคะ เหมือนแค่วางเฉยๆเนี่ยก็ละลายแล้วแสดงว่าสบู่
อือฮึ ใช่
อ่า Grace Aura White Soap เนี่ยมี
อะฮะ
เนื้อแข็งกว่าสบู่อื่นๆเหรอคะ
ใช่ เป็นสบู่ที่มวลแน่นมากกว่า เพราะว่าด้วยตัววัตถุดิบ เอ่อ มัน เรา เราก็จะเลือกอะไรที่มันคุณภาพสูง เพราะฉะนั้นการที่จะวางแล้วละลายเลยไม่มี
อืม ค่ะ
ค่ะ
ใช้จนแบบเหลือก้อนนิดเดียว แล้วก็ต้องทิ้งไปเองอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามัน มันถูไม่ได้แล้ว
อืม
แค่นั้นเลย
ค่ะ คือเรียกได้ว่าเนื้อสบู่แข็งไม่ได้ละลายง่ายๆ
อือฮึ
ใช้จนแบนแบบที่สุดแบบคุ้มค่าที่สุดเลยว่าอย่างนั้นก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะคุ้มมากเลยค่ะกับราคาเท่าเนี้ย ได้นานมาก
ค่ะ ค่ะ มาพูดถึงราคานะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องบอกเลยว่ามาตลาดนัดสุขภาพทั้งทีนะคะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษมาให้คุณผู้ชมเลยค่ะ ปกตินะคะ ราคาก้อนละ สองร้อยห้าสิบ บาท
แล้ววันนี้ล่ะคะ
วันนี้นะคะ พิเศษกว่านั้นก็คือ สาม ก้อนเนี่ยลดเหลือเพียง หกร้อยห้าสิบ บาท แต่ยัง ยังไม่พอนะคะ เพราะว่าสำหรับแฟนๆรายการแล้วต้องพิเศษกว่านั้น สาม ก้อน หกร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมคะแถมฟรีทันทีอีกหนึ่ง
ค่ะ ก็เท่ากับว่าได้สี่ก้อนในราคา หกร้อยห้าสิบ บาท
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะจะประหยัดไปเป็นแบบหลายร้อยเลย
ก็คือซื้อไปหนึ่งครั้งนะคะ ใช้ได้ทั้งครอบครัว แล้วก็ใช้ได้หลายเดือนด้วย
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าตั้งแต่คุณแม่นะคะ ที่กำลังอุ้มน้องนะคะ หรือว่าเหมือนคุณเกสบอก
อือฮึ
เด็กเล็กๆก็สามารถใช้ได้
ใช่ ทุกเพศทุกวัยใช้ได้หมด คุณยาย คุณตาอยากผิวแบบตึงขึ้นมาหน่อยก็ใช้ได้ อือฮึ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่คุณเกรซบอกนะคะ
อืม
ว่าเนื้อมวลอ่ะอัดแน่นอย่างนี้คุณภาพก็เทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์เลย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ แต่จ่ายในราคาเนี่ยหลักร้อยเท่านั้นเอง
อือฮึ
แล้วอย่างช่วงนี้นะคะ ใกล้เทศกาลวันแม่แล้ว
ค่ะ
ใครที่ยังไม่มีของขวัญไปฝากคุณแม่นะคะ หรือว่าไปฝากคุณพ่อก็ได้
อา
ซื้อเนี่ยไปคือแพ็กเกจเขาสวยมาก
อืมเป็นรูปแอปเปิลน่ะน่ารักด้วย
ซื้อไปเหมือน เหมือนเราจัดเป็น gift set อะแคนดี้
อืม
ซื้อแพ็คนี้ไปนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาท สี่ก้อน เราซื้อซองเหมือนแบบเคยเห็นไหมคะ ที่มันเหมือนแบบ ใสๆสวยๆ
อ่า
แล้วก็ผูกโบนี่ไปเป็นของฝากวันแม่ก็ได้
ค่ะพูดขนาดนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีเป็นคุณแม่ยังสาวเหมือนคุณเกสด้วยเนี่ย
อืม
ลองดีไหมนีน่า ดีค่ะ ค่ะ
เราจะได้รู้นะคะว่าแตก
อ่า
อ่า
ต่างจากสบู่ทั่วไปยังไง
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เกสแบบแนะนำนิดนึงนะคะ
ได้ สาธิตนะคะแขนน้องก็เนาะ
เพราะว่าอยากมีผิวสวยแบบนี้บ้างค่ะ
อ่าฮะให้ดมนี่นะคะเป็นสบู่แอปเปิลแบบนี้ให้ดมนิดนึง
ค่ะ อืม
หอมไหมคะ
คือกลิ่นเขาจะมีความกลิ่นหอมแบบหอมอ่อนๆนะคะ
หอมค่ะ อืม ติดจมูกเลยค่ะ หอมติดจมูก
ใช่
ติดจมูกมาเลยค่ะดี
หอมแตกต่างคือจะไม่ค่อยได้มีกลิ่นอันนี้คือเป็นจุดขายเลยตั้งแต่แรกคือเอ่อวิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
test ให้ดู
ค่ะ
ยังไงดีคะ
เดี๋ยวนะคะแล้วอย่างตอนนี้แขนนีน่าผิวแห้ง
ค่ะ
พอใช้ไปแล้วผิวอาจจะดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
จะรู้สึกชุ่มชื่นขึ้นประมาณนั้นเลย
อืมจะออร่าขึ้นด้วยนะ เพราะชื่อก็บอก
ค่ะ
อ่ะ
อยู่แล้วว่า Grace Aura
Grace Aura
ออร่าไว
White Soap
White
ใช่ใช่
แสดงว่า Grace Aura White Soap Grace มีออร่า
อ่า
ขาวสบู่
อ่า
สบู่คุณเกรซมีออร่าแล้วก็ขาวด้วย
ตามนั้นเลย
ค่ะ ตามนั้นเลยตามชื่อ
ค่ะ
ใช่ใช่
เลยนะคะ
จริงๆนีน่าก็แปลตรงตัวไปนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะไล่ไปเรียนภาษาอังกฤษมาใหม่นะคะ
โอเคนะคะวิธีการเราก็ถูกับมือก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ นี่อุ้ย
อ๋อ เอาสบู่มาแล้วก็เอาน้ำถู
จะเห็นนะคะว่าง่ายมากฟองฟองขึ้นคือปกติคนจะบอกว่าสบู่ก้อนไม่มีฟองแต่ของเรานี่ฟองเยอะมากแล้วฟองนุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามวลแน่นดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นี่นะคะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้อายแขนตัวเองจังเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ใช้ใช้แล้วผิวจะดีขึ้นแน่นอน
รับรองว่าแบบอาจจะมี อันนี้ช่วยขัดขี้ไคลออกมาด้วยเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเราใช้คู่กับอะไรนะคะใยบวบหรือว่า
ค่ะอ๋อ ที่ขัดผิว
ใช่ขัด
อื
ใยบวบอืม
ผิว
ม
แล้วก็วิธีการคือทิ้งไว้สองถึงสามนาทีนะคะแล้วก็ฟอกเอ่อพอกวนฟอกวน
ค่ะ
อ๋อฟอกวนไว้ค่ะ
แบบเนี้ยค่ะใช่ แล้วก็ทิ้งไว้สองถึงสามนาทีแล้วล้างออกเราก็จะเห็นขี้ไก่ออกมาขี้ไคลออกมา
แต่ว่า มันเย็นๆนะคะคือมันเย็นๆ
ใช่
นุ่ม
แต่ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมคะแคนดี้ต้องบอกเลยนะว่าปกติเนี่ยคนที่เคยได้กลิ่นสบู่แล้วรู้สึกว่าแสบจมูกใช่ไหมคะ
นุ่มๆคือฟองนุ่มมาก
อันเนี้ยแตกต่างแน่นอนกลิ่นเขา
ล้างออกง่ายรู้สึกใช่ไหมคะ
ๆค่ะรู้สึกค่ะ
จะหอมเพียงหอมอ่อนๆเท่านั้น
ใช่
มันนุ่มมากเลยค่ะ ตอนล้างออกเนี่ยแบบ ปกติถ้าเกิดสบู่เหมือนผสมเยอะ เราจะเหมือนล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่หมด
ใช่นี่ล้างออกง่ายถ้าเกิด
ค่ะ
อยู่ในห้องน้ำจริงๆเนี่ยคือจะตีฟองได้แบบเยอะมากคือเล่นฟองกับสบู่ก้อนเนี่ยได้เลย
ค่ะ นี่แล้วเรียกได้ว่าเหมือนกับเราจะเพลิดเพลินกับการอาบน้ำไปเลยใช่ไหมคะคุณเกรซ
นี่ ใช่ใช่ค่ะแล้วหอมเหมือนเหมือนสปาในห้องน้ำเลยค่ะ
นี
ค่ะอุ๊ยรู้สึกดีอ่ะ
่ รู้สึกนุ่มนะคะ เป็นไงคะนี่หน้าผิวสองข้างของตัวเองเนี่ยรู้สึกข้างนึงแห้งกร้านอย่างนี้เลยหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเทียบให้ดูเลยค่ะ แม้แต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ
นี่
นี่นะคะ
ใส
รู้สึกโอ้
โอ้โห
ขึ้น
มันใสขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเลยอ่ะ
ต่างกันจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ
อืมแต่แต่ขนเยอะไปนิดนึงนะคะ
โหไม่น่าเชื่อนะคะ <laughs> อันนี้ต้องอันนี้ต้องไปแว็กขนนะคะ
อันนี้ขนเยอะ อ๋อขนเยอะอันนี้ไม่ต้องไปแว็กส่วนตัว
ค่ะ
ค่ะ นี่เราสังเกตที่สบู่นะคะ
อืม
เมื่อกี้พอโดนน้ำแล้วอะถ้า
ค่ะ นี่ไงคะเห็นไหมคะ
ถ้า
ยังเป็นเหมือนเดิม
ไม่มีละลายเลยนะคะคุณผู้ชมก้อนยังแข็งเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่
ไม่ได้มีน้ำเยิ้มๆเลย
คะ
ถ้าเป็นสบู่ทั่วไปพอโดนน้ำปุ๊บสบู่มันจะละลายเหมือนไอติม
นี่ นี่ ค่ะ
พอหยิบขึ้นมา
แต่อันนี้ไม่ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะยังสามารถหยิบมาได้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะโดยที่ไม่มีการไหลเยิ้มเลยนะปกติเนี่ยสบู่ที่ผสมแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบไตรกลีเซอไรด์หรืออะไรเยอะๆเนี่ยพูดไม่เป็นเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้จบด้าน
ค่ะ
<laughs>
นั้นมา
ค่ะ
เหมือนแบบพอเราโดนน้ำปั๊บเนี่ยละลายย้อยเลย
เหมือนไอติมโอ
ใช่นี่ไม่มีเลย
นี่ ค่ะเรียกได้ว่ายังคงสภาพนะคะเป็นรูปแอปเปิลสวยงามอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมเหมือนที่พี่เกดบอกว่าถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยจะแบนก็คือแบนเป็นแอปเปิลเล็กๆไปเลยใช่ไหมคะ
ก้อนนิดเดียวมาก <laughs> ใช่ค่ะ
อืม
หอม
หอมค่ะ
หอม
แล้วในเรื่องของความปลอดภัยบ้างค่ะ
กลิ่นเหมือนไอติม
อันนี้นี่มีอย.การันตีด้วยใช่ไหมคะ
มีอย.การันตีเรียบร้อยค่ะ คือของในแบรนด์ทุกตัวค่ะ
ค่ะ
จะต้องมีอย.ออกมาก่อน แล้วถึงจะเอ่อสั่งผลิตแล้วก็จะจำหน่ายค่ะ
ค่ะ เพราะเราก็ต้องการให้ลูกค้าที่ซื้อไปใช้เนี่ยเออมั่นใจ
อือฮึ ปลอดภัยปลอดภัยจริงๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะการจะเลือกซื้อสบู่สักก้อนหนึ่งหรือเซตหนึ่งเนี่ยนะคะ
อัน
ปกติแล้วเนี่ยคุณจะต้องขับรถไปตามห้างสรรพสินค้า เสียค่ารถเนี่ยแพงกว่าสบู่เซตนี้อีกนะ เติมน้ำมันทีหนึ่งอะ
จริงค่ะ เราจะบอกว่า packaging นะคะ
โอ้
แล้วก็รวมถึงคุณภาพอ่ะ จริงๆอ่ะ ก้อนหนึ่งอันนี้น่าตีให้หลักพันเลยนะ แต่อันนี้หลักร้อยเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ที่ปกติแล้วนะคะ คุณจะต้องไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เคาน์เตอร์แบรนด์ราคาแพงๆเป็นพันถึง สองพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรานะคะจัดมาให้เลยในราคาสุดพิเศษกับ สี่ ก้อนในราคาที่เหลือเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นที่สำคัญไม่คิดค่าส่งส่งถึงหน้าบ้านคุณเลย ไม่ต้องเสียค่ารถออกไปซื้อถึงห้างสรรพสินค้าด้วย
โอ้ดีค่ะ แต่ตอนนี้นะคะนีน่านะคะ
ค่ะ
จะเพื่อการันตีให้คุณผู้ชมนะคะ ว่าสบู่ก้อนนี้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยคุณภาพจริงๆ
ค่ะ
นี่นะคะ เราจะทำการสาธิตจุ่มลงไปเลย ให้รู้ให้รู้กันเลยจริงๆว่าใช้ได้นานไม่ละลาย
ค่ะ นี
เดี๋ยวจะจุ่มนะจุ่มลงไปทั้งก้อนเลยนะคะ
่ ค่ะ
จุ่มปุ๊บนี่
แช่ทิ้งไว้เลยใช่
มันนุ่มอ่ะมันจับก็นุ่มแล้วค่ะ
ค่ะ
แช่ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกมาวางโชว์
ค่ะ
ค่ะ
นี่ได้ลงคลีโอฉบับล่าสุดด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็น้
โอ magazine
เขาก็จะรีวิวใช่ไหมคะตามปกตินะคะ
ใช่ค่ะ
นี
นิตยสารเนี่ยเขาจะมีรีวิว
่
ใช
ว่าอันนี้ใช้ดีคลีโอฉบับล่าสุดทุกแผงหนังสือนะคุณผู้ชมไปหาอ่านดูและที่สำคัญมั่นใจเลยว่าซื้อที่ตลาดนัดสุขภาพถูกกว่าแน่นอน
่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะรีบโทรมาจองสิทธิ์เลยค่ะคุณผู้ชมคะที่หมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง สี่ สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หก สาม ศูนย์ เก้า แปด ค่ะแคนดี้ย้ำเบอร์ให้คุณผู้ชมอีกทีนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง สี่ สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หก สาม ศูนย์ เก้า แปด ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่อาจจะยังเงินเดือนไม่ออก หรือว่าตังค์ยังไม่พร้อมรอคุณสามี
อืม โทรมาจองไว้ก่อน
โทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชมคะ
บอกว่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้ดูรายการตลาดนัดสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ จองชื่อไว้ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้พิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้น
วันนี้วันเดียวใช่ไหม
อืม
ค่ะ วันนี้
วัน
คะ
วันเดียวแล้วก็รีรันอีกหนึ่งรอบ
นี้วันเดียวเท่านั้น ใช่ค่ะสำหรับปกตินะสามก้อนเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบแต่วันนี้เนี่ยสามก้อนแค่หกร้อยห้าสิบแถมฟรีอีกหนึ่งเป็นคูณได้ไปทั้งหมดสี่ก้อน
อ๋อ
เหมาะสำคัญเลยนะอย่างยิ่งเนี่ยเดือนนี้สิบสองสิงหาคมวันแม่
ซื้อไปขายยังคุ้ม เอาอย่างนี้ดีกว่า
เออก็ดีเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวเราหันกันนะ
<laughs> ล้อเล่นซื้อไปฝาก
อ๋อซื้อไปฝากนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะได้สบู่เนี่ยนะคะไปฝากคุณแม่หรือคุณสามีอาจจะแบบมีของขวัญน่ารักน่ารักให้กับคุณแม่ที่กำลังจะตั้งเบบีให้คุณอยู่รีบโทรมาเลยนะคะแล้วก็บอกว่าไปซื้อมาจากห้าง
เออ อืม
สองพัน ก็ได้
ค่ะแต่ถ้าเป็นนี่น่านะคะนีน่าจะให้คุณผู้ชายซื้อ
นี
เพราะว่าคุณผู้ชายนะซื้อฝากแม่ตัวเองด้วย
อืม
มันมีสี่ก้อนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ฝากแม่ตัวเอง
อ่าฝากเมียน้อย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
ฝากแม่ตัวเองหนึ่งก้อนอีกหนึ่งก้อนก็ให้ภรรยาอีกหนึ่งก้อนให้คุณลูก
อืม ค่ะ
อีกก้อนหนึ่งใช้เอง
อืม โอ้โห
อืมเขาบอกว่าจะเลี้ยงลูกให้ดีเนี่ยต้องเอาใจภรรยา เพราะถ้าภรรยาอารมณ์ดีเนี่ย
ค่ะ
ลูกก็อารมณ์ดีด้วยอื
อื มอย่างนี้นี่เอง
ม เพราะฉะนั้นคุณพ่อท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเอาใจเมียอยากจะเอาใจลูกนะคะ รีบโทรเข้ามากันซื้อกันเลยค่ะ
ค่ะย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะกับหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง สี่ สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หก สาม ศูนย์ เก้า แปด ค่ะคุณผู้ชมคะหกร้อยห้าสิบ บาทเฉพาะวันนี้วันเดียวคุณจะได้สบู่ไปใช้เลยนะคะสี่ก้อนด้วยกันและท้ายที่สุดนี้นะคะแคนดี้อยากจะให้คุณเกรซค่ะฝากถึงคุณผู้ชมในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผิวด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างสบู่ Grace Aura White Soap หน่อยค่ะ
ก็ฝากแบรนด์ Grace ด้วยนะคะ แบรนด์น้องใหม่ค่ะ เพิ่งจะเปิดเอ่อแบรนด์มาได้ประมาณ สาม เดือนกว่านะคะ แต่ว่ากระแสตอบรับของตัวผลิตภัณฑ์ค่อนข้างดี เพราะว่าเราจะเลือกสารสกัดธรรมชาติ แล้วก็ไม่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 มีสารอะไรที่เป็นสิ่งตกค้าง แล้วก็จะทำให้เป็นอันตรายต่อผิว และทุกเพศทุกวันทุกวัยใช้ได้จริงๆค่ะ ตั้งแต่เด็กคนท้องผู้หญิงคนชราใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงว่าเวลาจะเลือกอะไรกับผิวเนี่ยต้องอ่านดูให้ดีนะคะ การซื้อของตามการที่เราจะเสียเงินซื้อของสักอย่างไปเราเราต้องคำนึงถึงว่าเราเราเสียตังค์ซื้อไปแล้วมันจะเกิดผลเสียกับผิวเราไหมร่างกายเราไหมแบบนั้นนะคะ
ค่ะดังนั้นนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับการที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะเราควรจะเลือกธรรมชาติในการดูแลตัวเรานะคะและเหมือนที่นีน่าบอกไปนะคะสำหรับหนุ่มๆเองเนี่ยก็ควรจะดูแลผู้หญิงที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นแม่ของคุณในวันแม่นี้
และก็แม่ของลูกคุณด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะรีบโทรมาจองสิทธิ์ก่อนที่เราจะจบรายการในวันนี้นะคะรับรองราคาพิเศษที่สุดหกร้อยห้าสิบ บาทกับการเป็นเจ้าของสบู่ Grace Aura White Soap สี่ก้อนด้วยกันเฉพาะรายการตลาดนัดสุขภาพที่นี่ที่เดียวค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากกันด้วยนะคะกับ Grace Aura White Soap หอมสะอาดนะคะ แล้วก็อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวที่สำคัญมีอย.การันตีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะและในวันนี้นะคะแคนดี้และก็นีน่านะคะต้องขอบคุณคุณเกรซมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆรวมถึงมาจัดโปรโมชั่นพิเศษสุดที่ตลาดนัดสุขภาพแห่งนี้ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราทั้งสองคนแล้วก็รายการตลาดนัดสุขภาพแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะพรุ่งนี้มาเจอกันได้ใหม่นะคะเวลาบ่ายโมงตรงถึงบ่ายโมงครึ่งทางสถานี H Plus Channel กับรายการ
ตลาดนัดสุขภา
โอเคค่ะเราจะลากันไปนะคะด้วยการที่ไปดูสบู่ที่ยังไม่ละลายอยู่ในน้ำนี
พ นี่ค่ะเมื่อกี้เราแช่จุ่ม่น้ำมาแล้วเนาะ
โอเคค่ะแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ
I got a bad form in the worst way. Dear Lord, how'd I get in this position in? Should've never got involved in the first place. But second place never get the recognition. Mm. See what he doing to me, make me have to shout it out. Got a hold on me, that's without a doubt. So clear now that he's a trouble starter, but I ain't the same neither, and he's ain't no still water.
Just 'cause all the girls are falling at your feet don't mean no thing to me. Until you show me where it's at. Sounds like trouble to me. Just 'cause all the girls are falling at your feet.